สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแหเอ็นเกลียวขนาดตาสามเซนกันนะคะสามเซนจะผลิตที่เอ็นเบอร์ยี่สิบห้า ขนาดตาแหก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนิ้วโป้รัดนะคะ มีตั้งแต่แปดศอก เก้าศอก สิบศอก ถึงสิบสองศอกนะคะ ผืนนี้จะเป็นสิบเอ็ดศอก เดี๋ยวเรามาดูสีเขียวกันค่ะ เอ็นเกลียวของทางร้านจะมีสีเขียวกับสีเทา ตัวนี้สีเขียว สามเซน สิบเอ็ดศอก สีเขียวกับสีเทาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ แตกต่างกันแค่สีเฉยๆ เป็นแหสี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา เนี่ยค่ะ สามเส้นก็จะประมาณนี้ ผลิตแต่เอ็นเบอร์ยี่สิบห้าค่ะ ถ้าสามเซนครึ่งถึงจะเป็นเอ็นเบอร์สามสิบ เนื้อเยอะนะคะ เป็นไซส์ที่ขายดี ลูกค้าจะนิยมใช้กันเยอะ แหสามเซน ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วไม่ใช่ตะกั่วแท้นะคะ เพลาลึกค่ะ เพลาสวย เพลาลึก ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง นี่นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ทักมาหาเราเลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์เบอร์โทรก็ได้ แถมฟรีสายด้ายแหถุงใส่ปลานะคะ แหจะมีสีเขียวกับสีเทานะคะ สนใจตัวไหนก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ